สวัสดีครับ พบกับวิดีโอฝึกฝนการทำข้อสอบ GSP ม.ปลาย ระดับภาค วงกลม1ผ่านจุด 2 3 และวงกลมนี้สัมผัสแกน y เสมอ ข้อ 1 จงหาทางเดินของจุดศูนย์กลางของวงกลม ว่ามีทางเดินเป็นรูปอะไร และเขียนสมการทางเดินของจุดดังกล่าว ข้อ 2 สร้างเส้นสัมผัสให้สัมผัสทางเดินดังกล่าวเสมอ พร้อมแล้วเริ่มสร้างครับ วงกลม1ผ่านจุด 2 3 เราเข้าเมนูกราฟ ลงจุดตามกำหนด พิกัดหน้า 2 พิกัดหลัง 3 เราได้จุดนี้นะครับ เป็นจุด 2 3 คลิกขวา ซ่อนกิจ จุดนี้เราจะซ่อนไว้เลยนะครับ เข้าเมนูแสดงผล ซ่อนจุด 1 หน่วยขอทำจุดขนาดใหญ่ต่อไปเราจะสร้างวงกลมที่สัมผัสกับแกน y คือแกนแนวตั้ง นำจุดมาวางบนแกน y เลือกจุด เลือกแกน y เข้าเมนูการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดนี้มาฝั่งขวานะครับ มาระยะทาง จะเป็นรัศมีของวงกลม ไม่รู้ว่าระยะทางของเขาเท่าไหร่ แต่เราสามารถทำให้เกิดระยะทางนั้นได้โดยการคลิกที่จุด 2 3 คลิกที่จุดบนแกน y เข้าเมนูการสร้าง ส่วนของเส้นตรง เข้าเมนูการสร้างจุดกึ่งกลาง สร้างเส้นตั้งฉากจากส่วนของเส้นตรงและจุดกึ่งกลางนี้ เข้าเมนูสร้างครับ เส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉากจะไปตัด ระยะ ของตรงนี้จะเกิดเป็นจุดศูนย์กลาง ของวงกลม คลิกที่จุดตัด คลิกที่จุดบนแกน y เข้าเมนูการสร้าง วงกลม ได้วงกลมที่สัมผัสกับแกน y และผ่านจุด 2 3 เสมอ ลองเลื่อนจุดบนแกน y นะครับ เงื่อนไข ก็จะยังคงเป็นจริงเสมอ ซ่อนวิธีการสร้าง ครูขอย่อโจทย์ก่อน ต่อไปนะครับข้อ 1 จงหาทางเดินของจุดศูนย์กลาง ของวงกลมว่ามีทางเดินเป็นรูปอะไร และเขียนสมการทางเดินของจุดดังกล่าว ทางเดินของจุดศูนย์กลางนะครับนี่คือจุดศูนย์กลางของวงกลม นะครับเมื่อจุดสัมผัสเคลื่อนที่ สังเกตจุดศูนย์กลางจะเดินไป เป็นเส้นทางแบบไหน นั่นก็คือการสร้างโลคัส คลิกที่จุดสัมผัสกับแกน y คลิกที่จุดศูนย์กลาง เข้าเมนูการสร้าง โลคัส ได้ทางเดินเป็นรูปของพาราโบลา ตะแคงขวานั่นเอง จากรูปเราสามารถเขียนกราฟของเขาได้โดยอาศัยความรู้ ของสมการพาราโบลาตะแคงขวา ครับ คือ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ 4c x ลบ h เราจะเขียน กราฟนะครับ เราต้องทราบค่าของ K C H H คือ พิกัดหน้าของจุดยอด K คือพิกัดหลังของจุดยอดพาราโบลา และ C คือระยะทาง จากจุดยอดมาสัมผัส แกน y มีวิธีการหาอย่างไร ใช้ความสามารถของโปรแกรม GSP หาจุดยอดได้อย่างง่ายๆครับ คลิกที่จุดศูนย์กลางของวงกลม คลิกที่แกน x เข้าเมนูสร้างเส้นตั้งฉาก สังเกตเส้นตั้งฉากจะตัด นะครับ ตัดทางเดิน ตรงนี้ คลิกที่จุดทั้งสอง เข้าเมนูการสร้างส่วนของเส้นตรง ต่อเนื่องคือสร้างจุดกึ่งกลาง เลือกจุดกึ่งกลางและส่วนของเส้นตรง เข้าเมนูการสร้างเส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉากจะไปตัด กราฟพาราโบลา ตรงนี้ครับ นี่คือจุด ยอดของพาราโบลานั่นเอง เข้าเมนูการวัด วัดพิกัด x และพิกัด y เอาพิกัด x ก่อน มาแล้วครับ นี่คือ h วัดพิกัดตัวหลัง ตัวนี้คือค่าของ k ที่เราจะแทนในสมการ ต่อไปค่า c ค่า c คือระยะทางจากจุดยอด มายัง นะครับ มายังแกน y เข้าเมนูการวัดระยะทาง นี่นะครับ c ต่อไปเราจะเขียนกราฟ ของพาราโบลา เข้าเมนูกราฟ เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ พิจารณาว่าเราจะเขียนกราฟ โดยใช้สมการใดถึงจะง่ายนะครับ ดูแล้ว เราจะเขียน x ในเทอมของ y จะได้ง่ายกว่า เลือกการเขียนสมการ x เท่ากับ fy แล้วพิมพ์ไอ้เจ้านี้นะครับทางด้านซ้ายมือวงเล็บ y ลบ k k ในที่นี้ของเราคือพิกัดตัวหลังคือ y a รู้สึกว่าเราจะนำไปสร้างต่อเนื่องในข้อ 2 คือสร้างเส้นสัมผัส สร้างเส้นสัมผัส ต้องใช้สมการที่เป็นค่าต่อไป เราไม่คลิกที่ป้าย ya นะไม่คลิก เราจะแทนค่าของเขาครับ k คือ 3 ใส่ 3 ครับ ลองดูก่อนนะครับ ถ้าครูใช้คลิก ya กลัวมีปัญหาต่อไป เขาเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้ว เราลองดูก่อน ถ้าทราบค่าก็ลง y ลบ 3 ยกกำลัง 2ต่อไปครับ นำ 4c ย้ายมาหาร ซึ่ง c ของเรามีค่าเท่ากับ 1 4c จึงมีค่าเท่ากับ 4 คูณ 1 เท่ากับ 4 ย้ายข้างมาหารด้านนี้กลายเป็นหารด้วย 4 ปิดวงเล็บครับ เมื่อย้ายข้างไปแล้วจะเหลือ x ลบ h ทำให้เหลือ x เดียวโดยการย้ายลบ h มาด้านนี้เป็นบวก h ซึ่ง h มีค่าเท่ากับ 1 ลบ 1 ย้ายข้างมาด้านนี้กลายเป็นบวก 1 คลิกตกลงได้สมการเป็นอย่างนี้นะครับ คลิกขวาเขียนกราฟของฟังก์ชันปรากฏว่าทับทางเดินพอดีแสดงว่าสมการของเราถูกต้องครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้กราฟของเราก่อน จะได้ดูง่ายขึ้น ขอเปลี่ยนสีเขียว อ๋อนี่เป็น สีของเราทางเดินของเราเป็น สีเขียว นี่กราฟของเรานะครับ นี่คือเส้นกราฟของเราส่วนนี้คือ เส้นทางเดิน ตัวนี้ซ่อนก่อนนะครับ ไม่ซ่อน นี่คือทางเดินนี่คือกราฟ ต่อไปครับ ข้อ 2 สร้างเส้นสัมผัสให้สัมผัสทางเดินดังกล่าวเสมอ เส้นสัมผัส ให้ใช้จุดวางบนกราฟ เราจะหาเส้นสัมผัสณจุดนี้ก่อน นะครับ ทำอย่างไรต้องหาความชันณจุดนี้ เข้าเมนูการวัด พิกัดวัดทั้งตัวหน้าและตัวหลัง x วัดพิกัด y ออกมา แล้วใช้อนุพันธ์ของ กราฟนี้เข้าช่วยนะครับ คลิกที่ป้ายสมการ fy คลิกขวา อนุพันธ์ ออกมาแล้วครับ ขอจัดใหม่ ได้อนุพันธ์ ตัวนี้ออกมาแล้วเข้าเมนูตัวเลข เครื่องคำนวณ คลิกที่ป้าย แล้วแทนค่า พิกัด y นะครับ สมการของเราอยู่ที่ตัวนี้ คลิก y เราไม่คลิก x นะครับ เราคลิก y แทนค่า y เข้าไป ความชันณจุด ที่ y อยู่ตรงนี้ คลิกตกลงครับ ความชันของเราจะอยู่ที่ 4.23 นี่คือค่าของ m ต่อไปครับเราเขียน กราฟที่สัมผัส เขียน กราฟ ของฟังก์ชันใหม่ เดี๋ยวขอดูกราฟที่เป็นความชันที่ y นะครับที่พิกัดตัวหลัง คลิกป้าย ความชัน เลือกสมการก่อนครับ สมการให้เลือก x เท่ากับ gy แล้วคลิกที่ป้าย คูณกับ y m คูณ y ความชันของพิกัดตัวหลัง คลิกตกลง ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปหาศูนย์ ไปหาจุดกำเนิด เราอยากได้เส้นนี้มาสัมผัส มาณตำแหน่งนี้ใช้ความสามารถของโปรแกรม GSP สร้างเส้นขนาน มันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นเราต้องใช้ส่วนของเส้นตรง เชื่อมทับครับ แล้วสร้างเส้นขนาน จะได้ออกมาครับ นี่คือเส้นสัมผัส แล้วเราทำการซ่อน เขา นี่ครับ ไล่เรียงดูนะครับว่าสมบูรณ์หรือยัง ถ้าสมบูรณ์แล้วตอบครับ ตอบข้อ 1 ทางเดินของจุดศูนย์กลางของวงกลม เป็นรูปอะไร รูปพาราโบลา ให้ชัดไปเลยก็คือตะแคงขวา และเขียนสมการทางเดินของจุดดังกล่าว สมการ ทางเดิน คือ และเขียนสมการทางเดินดังกล่าว ก็เอาตัวนี้มาก็แล้วกันนะครับ เอามาเลย คงไม่ผิดกติกา 2สร้างเส้นสัมผัสให้วงกลม สร้างเส้นสัมผัสให้สัมผัสทางเดินเสมอ ซึ่งเราสร้างเรียบร้อย นะครับ นี่คือเส้นสัมผัส นี่คือกราฟ ขอแสดง แบบหนาๆหน่อย นี่ขอเปลี่ยนสีให้ชัด สีส้มไหม สีส้มเลยก็ได้ นี่คือจุด 2 3 จุดสัมผัส ครับเอาไว้ให้เลื่อนดูนะครับ ไม่ต้องซ่อน นี่คือระยะทาง ของ C นี่คือ C เนาะ เดี๋ยวขอตั้งชื่อให้เขาหน่อย เป็น C ทางเดินเป็นรูปพาราโบลาทางเดินของจุดศูนย์กลางครับ จุดศูนย์กลางหายครูซ่อนไว้ สร้างใหม่ก็ได้ครับ คลิกที่จุดสัมผัสแกน y สร้างเส้นตั้งฉาก นี่ครับ นี่คือจุดศูนย์กลาง เสร็จแล้วซ่อนเขาสัก เสร็จ เรียบร้อยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ